โอ้โห ล่วงหนึ่ง
ตรงไหนร่วง พี่บอลเขาให้รถสาวยืมให้รถรถให้ให้แฟนยืมไป
โอ้ แล้วเป็นไงไม่มีรถกลับบ้านแล้วพี่
แฟน แฟนกลับมาพี่บอลเลยถาม
อะไรนะ
ไอ้ ในบนรถไม่เห็นมีเส้นผมใครตกไว้เลย
อืม
ไอ้หัวล้านนั่นเป็นใคร
โคตร
ตั้งไหน
โคตรได้เลยพี่ยิงนะ มันมันมันแบบ ถึงไส้ในอ่ะ
ไส้ไก่
เย็นขั้วโลกใต้เลย
ไส้เป็ดได้ไหม
บวกนะบวกนะบอกนะ
ลบไม่ได้เหรอพี่
ไป ไปไหนก็บอกนั่นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
คูณหาไม่มีเลยเหรอ
เราสามคนที่หนึ่งอยู่แล้ว
โอ้โห เอาความใจมั่นมาจากไหน
แล้วใครที่สองอ่ะ
ใครที่
พวกมันที่สอง
โอ้ย
เราไม่มีพี่เปิ้ลคนที่หนึ่งอยู่ดี
โอ้โห
เฮ้ย
รอบก่อนที่สุดเลยนะพี่ขับรถชนไม่โดนยิงไม่โดน
ตายตายที่หนึ่งก็ไม่เอานะ
ไม่มี เราจะอยู่รอดจนวงสุดท้าย เพราะฉะนั้นเราต้องนอนอยู่กับที่นะห้ามนะ
ไม่ไม่พอเราได้ยินเสียงปืนปุ๊บเราขับหนีนะปืนมาทางไหนเราออกทางนั้นเราเราออกฝั่งตรงข้าม
เออ ห้ามเข้าเลยนะ
โอ้
เราสายธรรมะไม่ยิงใคร
ตีหนึ่ง ลงลงเหมือง
แสดงว่าดึก
ลงเหมืองมาสามสี่ตัวเลย
มันไปขุดบิตคอยเปาลงโซนไหนดีวะเนี่ย
ล่อนลงมาโกดังนี้ตัวหนึ่ง
ลงซ้ายแล้วกัน
พี่ลงตึกนู้นอ่ะ
ติดเนี่ย
อย่าลืมนะ
ที่ลง
ลงซ้ายฝั่งตรงข้ามนี่ถนน ว้าว ว้าว
อ้าวลงที่เดียวกันเลยเฮ้ย
อ้าวพี่พี่ไม่ใช่เรื่องไหมเนี่ย
อยู่ด้วยกันมันกว่า
เกือบได้ไหม
<laughs> เออว่ะเผื่อก็ได้นะอร่อยดี อะไร หิว
มีคูณแปดสิบอัน
หิว
เอาสิบอันเลย
เอาไปให้ใครพี่สิบอัน
เอาเล็งมั่งเพียงมั่งอะไรมั่ง
สิบอันกระเป๋าสองยังใส่ไม่ครบเลยพี่
แวะซื้อผลไม้ก่อนตรงนี้ได้
ไปขาย
เหมือนพี่เปิ้ล
อ่าฟันอีกแล้ว
เหมือนพี่เปิ้ลไม่อยู่เราเล่นได้ชิวๆเลย
สบายอยู่แล้ว
มีตัวอยู่ใกล้ๆเด้อ
อย่าไปหวั่น
พี่บอล ระวังนะพี่บอลตายขึ้นมาขำ
ยังไงแล้วก็ที่หนึ่งเรามากับดวงวันนี้เราดวงดียิงยังไงก็ไม่โดน
มาเป็นดวงดวงเลย
ว่าจะตั้งใจเล่นนะวันเนี้ย
คูณหกอีกห้าอันเด้อใครจะเอา
อันเดอร์
รวย <laughs> รวยจังวะ
อันเดอร์
บอกแล้วมากระดวงเจอแต่ตะโขบอันเนี้ย
อันเดอร์
ตะโขบเต็มกระเป๋าหมดแล้วเนี่ย
นึกถึงวันนั้นเลยที่พี่บอลเจอแล้วบอกว่าเทียบเลยเทียบเลย ของเหรอพี่ตัว
คนไง
เทียบเลย
โอ้
ใครเอาบ้างเนี่ยตะโขบไม่เอาทิ้งนะ
เอา
ไม่ทิ้งเอา
<laughs> ควัน เขียว เจอ เอ็ม เค บอกไว้เลยพี่พอดีอยากสั่งไก่
เอ็มเคสุกี้
สุกี้อยากขี้
สุโขย เฮ้ยเจอแล้ว ดีมาก แม่งดูไปดูมาแม่งลืมไปเลยว่าทรงผมนี่มันปัดเป๋นี่หว่า
เตะแล้วเป็นไงพี่บอล
เตะเดินเตะไปเปเหลืออะไร
เฮ้ย สุดยอดเอาไปเลย
สิบกะโหลก
คำนี้ได้มาจากใครเนี่ยพี่
เนี่ยพี่เปิ้ล
อุ้ย เปิ้ลเล่นมุกด้วยเหรอ
เล่น
เล่นเล่นมุก
เล่นไอ้
มุก
เล่นเจียวตัวเอง
คนที่เล่นมุกเนี่ยแหละ
อ๋อ
ปั่นจุปั่น
ฮะ
โอ้โหไอเปามันอัดวิดีโอไว้เดี๋ยวเอาไปโชว์พี่เปิ้ลหน่อยนะเปา
ได้เดี๋ยวพี่เปิ้ลเห็นนะโอ้ดีนะกูไม่ได้มา
ไม่พี่พี่เปิ้ลจะเข้ามาด่า
<laughs> มึงเล่นอะไรกัน
ก็จะได้เข้ามาไง
พูดอย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้วก็ทิ้งท้ายว่าไม่ชวนกูเลย
ควรแล้วแต่ว่าลูกพี่ไม่ไม่อนุญาต
จริง อ๋อลูกโอ้ยอย่าไปเล่นเกม
ใช่
เล่นกับใจดีกว่า
แต่อยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
อยาก
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ อย่าง
อย่างเลย
ทำไมไม่มีปืนดีๆเลย
เพราะว่าปืน
คูณหกหรือเปล่าคูณหกหรือเปล่า
เอาพี่
ไม่เอา
เดี๋ยวปอไปเอา
ทิ้งได้เลยครับ
มีสองอันนะมีสองอันนะบอกก่อน
อ้าวไหนเมื่อกี้บอกมีหกอัน
ก็ทิ้งไปสองแล้วทิ้งไปสี่แล้วนี่ หนักกระเป๋าเลยใส่ลูกไม่ได้ มีแม็กเทพด้วยนะนี่
เจอเอดบ้างไหมพี่
ไม่เจอเลยอ่ะ
เอส
เอาเอาเอา
อันนี้ก็ดีวะ เบอร์แล้วก็ยังดี
เบอร์เลี้ยว
ไม่แต่พี่บอลพี่บอลเนี่ยน่าจะเบอร์แล้ว
เอาเอาเอา เอาเอา
จะจะขลับจะขยับหรือจะจะล่วง
เนี่ยเอาดิเอาเอาเอาโขบเอาเอาอ่ะ
ไม่เอามีแล้ว
เอ้ย
ยืนขวางอะจะขยับหรือจะล่วง
เป็นมะม่วงก็ร่วงได้
พี่บอลเบอร์จริงๆเหรอพี่ ออมไหนบอกนอนมาพอไหมพี่
ศูนย์ ศูนย์แปดเลยนะ
เอาเต็ม ศูนย์แปดสี่
อ่าแล้วไงต่อ
สี่สี่สอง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  เฮ้ย เอ้ยมากับดวงเว้ยไม่โดนเว้ยดูไม่ตายหรอก แน่จริงก็มาถือว่า
มีตัวหรือหรือยิงกันเอง
เติมยาก่อน เฮ้ยมาด้วย
ไหน ไหนวะ ไงเรียกตีน
อ้าว
เรียกคนแรกเลย
ไอ้หาแม็กมันยังไม่หมดอย่างเงี้ยวะ
ไปบนเขามา นอนบนเขานะพี่ เกียงขำกันอยู่เลย เอาจริงหน่อยละ ขำละไม่ไหว พี่บอลอย่านะพี่นะ
นี่เลย
อย่าตายอีกนะพี่ มันเสีย
ไม่มีตายหรอกอันนี้แค่ปล่อยให้มัน
โอ้โหเออเล่นสกา ตัวนึง มาขวาแล้วอยู่ข้างนอก เฮ้ย สองตัวลงมา เอาเอาซ้ายก่อนพี่เออนั่นแหละทางนั้นก่อน นั่นแหละ อีกตัวนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออ
อุ้ยเจ็บหนัก
นี่
อีกนิดเดียว
อยู่
ไอ
เปาเปาขำเมื่อกี้นี้ไงพี่
เปลี่ยนทรงผมดิมันบังลูกตานั่นน่ะ
ลูกตานี่คนเล็กหรือคนโต
ก็โต
งั้นต้องเป็นอะไรเป็นเป็นลุงป่ะ หรือเป็นอาเอ้ย
ลุง
ลุงเนาะ
ลุงเนาะ ลุงเนาะคือใครลุงเนาะ
เอาเข้าไป
ก็เป็นก็เป็นพี่ลุงหน่อย
อ๋อ
ลุงหนอก็เป็นน้องลุงหน่อย
ลุงหน่อยก็เป็นพี่ลุงนะ
นะเป็นพี่ลุงเหนียว
ทำไมเขาไม่อาบน้ำเหรอพี่
ไม่อาบ
เหนียวเชียว
ถ้าใจสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้
แล้วถ้าใจสกปรกอ่ะ
อาบน้ำดีกว่า
ถึงว่าอาบกันทุกวันเลยพี่บอล
เออ
<laughs>
อาบเช้าเย็นด้วย
โอ้โหโคตรสกปรก
<laughs>
อืม
ไอเปาอาบทุกห้านาทีอ่ะ
โอ้โห
<laughs>
โสโครกเลยเนี่ย เนี่ยผมยังไม่ขึ้นจากน้ำเลยเนี่ย
โอ้โห ย
โดดโบเอ้ยมิรามามาแล้วเหรอเพิ่งรู้โอ้ โอ
ใช่เป็น
้
รสต้มยำกุ้งใช่ไหมพี่บอลไอ้เปาบอกมิลาม่ามาแล้วรสต้มยำกุ้งเหรอ
ข้าวหมูสับ
เอ้ย น้ำข้นได้ไหมล่ะ
น้ำเขียว
เขียวหวานเนี่ย
แฟน
เขียวเค็ม
โอ้ ที่เส้นสั้นๆใช่ไหม
ยาว
โอ้ย
อะไรวะ
เส้นหยัก
ๆตรง
อุ้ย
ๆโอ้โห
สุด
ห่อเล็ก
ๆกลาง
ๆโอ้โห เอาไปกิน
ๆอะไรนะ
เอาไปกินเหรอ
เอาไว้ทา
โอ้โห
อันนี้ไม่น่าเชื่อ
มีตัวมาไหม
ไม่มีพี่มีแต่
นะ
มีตัวมาไหม
เราเนี่ย ไม่มีพี่
ไม่มี
ไม่มีบ้าเลยอะสองตัวตามหลังมาติดๆเนี่ย
ไม่มีไม่มีตัวเดียวไง
แทงแทงมันขาล่มดิพี่แทงมันขาล่มดิ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฝายสามตัวพี่บอลเขาไม่ได้พกมีดมาเขาวางไว้บนเครื่องบิน
แล้วไม่หยิบมาพี่
เออลืมหยิบ หยิบไม่ทันเลยดิ
โอ้โห
แอร์ แอร์โฮสเตสเขาบอกว่า ใช้เสร็จแล้ววางไว้ตรงนี้นะคะ
เครื่องบินรบมีออยมีแอร์โฮสเตสด้วยเหรอเครื่องบินรบ
มันลงบ้านตีนะเนี่ย
นี่ดิ
โอ้โหมันต้อง tech high ขนาดไหนวะเนี่ย เก็บของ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 เก็บ
ไฟ มันเริ่มที่จะลอย
<laughs> เอ้ยพี่เปิ้ลมาเห็นมันจะเป็นยังไงเนี่ย
ก็เป็นไงก็เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ บอกว่าสักพักหนึ่งมันมา
มาก็มาดิพร้อมอ่ะ
พร้อมพร้อมอะไรพี่
ต้องตาย
หมายถึงมันใช่ไหมถ้าเข้ามามันต้องพร้อมตายใช่ไหม
ได้ดิมันน่ะ เข้ามาก็ตายอย่างเดียว รู้แล้วมั่งถิ่นใคร
ขำจนตดเดี๋ยวเมื่อกี้นะ
ถิ่นใครวะพี่
ไม่รู้ว่าถิ่นใครอ่ะ แต่ลงทีไรก็ตายทุกที
และก็ยังจะลง
ลงที่เราเบาที่สุด ลงที่จิต
อีกที่สุด
ใช่ ใจ
สู้หรือเปล่า
ศรัทธา ไม่มีทาง เป็นผู้กล้า
เป็นสัตว์เธอ
มา เอารถ
เอาดิ
มันเอารถเราไปแล้ว อีนี่หมอ รถเราไปแล้ว วิ่งมาเอารถแล้วก็จากไป มันเป็นมันมันเรื่องใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มีคูณแปด
พี่บอลเอาเหรอ
ไม่เอา
น้ำบอลไปเอาเอง
โอเค
คูณแปดเลยนะพี่ ไม่สนเหรอ
ไม่เอา นี่มีคูณหกสิบ
กูยังพิกเซลอะบอกเลย
เราก็ขิงกันซะแล้ว
<laughs>
มันเข้ามาใกล้แล้วบ้านข้างๆตึกข้างๆ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โดนไม่หนึ่งไม่หนึ่ง อ้อมซ้ายอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายมาห้องน้ำ มีตัวอื่นยิงมาพี่ระวัง มีมากกว่าหนึ่ง ไกลๆยิง น่าจะแถวนู้น ตรงข้ามถนนมีน่าระวังเสื้อดำ ใช่มันอยู่ตรงนู้นจริงๆด้วยลงมาแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจ็บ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  สวย
ร่วงร่วง เฮ้ยบั้งไฟพญานาคขึ้นว่ะ
ขึ้นที่ไหนนะ
นี่เนี่ย
หนองไผ่ล้อม
ยโสธรเหรอ
ไม่ขึ้น
มันปลาควันวะ หาศูนย์เขียวก่อน ยิงน้ำมันเลยใส่น้ำมันเยอะไปหน่อย
ในปั๊มลูกเกี่ยวเยอะนะเปา
โดนหนึ่งเฮ้ย
มี ในปั๊มมีลูกเกี่ยวเป็นร้อยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ปรับสักสามร้อยเมตรน่าจะพอดี สามสี่ร้อย มันมีรถบุกเข้าไป มาร์คฟ้าเอ้ยมันมาทางเรามาทางเรา ไต่เขามา แต่มาร์คน้ำเงินมีตัวเดียวนะ เหมือนไม่มีเพื่อนไม่ก็กดหนึ่งสี่มา โอ้โหไม่มีเพื่อนแล้วเศร้าเลย
อืม
โอ้โหรถเกลื่อนเลยว่ะสามคันอะ เฮ้ยจอดกันแล้วว่ะ น่ายิงว่ะ ยิงแป๊บ เจ็บนะ เจ็บหลายเลย อะไรของมึงเนี่ย แม่งเจ็บหลายตัวไม่ตายได้ไงมึงใส่ก่อนอะไรมาวะเนี่ย
หน้าเราหน้าเราเนินหน้าเราเลยพี่
บอลลงไปบอลลงไปบอลลงไป
เอาพี่บอลดาวเลยยิงดาวเลยไม่โอ้โหโหดว่ะ
ปืนเก็บมาต้องต้องงี้ พร้อมชาร์จมัน
ระวังในบ้านไม่น่ามีตัวมั้ง
สองโล อืมเดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม
เอาไปตบอยู่นี่โธ่
อ้าวตายเลยเหรอ
ตายแล้ว
เปาก็ขับรถชาร์จเลย โอ้ยพี่บอล
อะไรอ่ะ
จัดเต็มเกิน
ของแท้แท้วะ ของแท้ของแท้ของแท้จริงๆนะ
ฝั่งนู้นมีฟันมีตัวนะระวัง
มันจะมีกลางทุ่งตัวหนึ่งอ่ะเปาผ่านมาแถวแถวเนี้ย แล้วเปาก็แวะยิงมันเออจริงๆด้วย เฮ้ยมีตัวอยู่นอกวง มาข้างมาฟ้า
แม่งโดนระเบิดตายเลยเว้ย
โอ้โหโดนล้านอีก ไอ้ห่าบ้านล่างมึง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอมึงรอแป๊บนึง
ข้างล่างอยู่ตรงไหนนี่
นี่ไงพี่บ้านนี่ไง
ชุดบ้านเราตายหมดแล้วนะมั้งเหลือแต่เนินตรงข้ามมั้ง
บ้านนี้เหมือนเออเออหลังหลังบ้าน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 
ต้องลงว่ะ
บ้านไหน
หลังบ้านหลังบ้านมาฟ้ามาฟ้า
สองตัวเอง
เห็นตัวเดียวแต่ว่าอีกตัวหนึ่งไม่รู้
เออเออส่องให้พี่ส่องให้พี่ไว้
ระวัง
ส่องให้พี่ไว้นะ
อ่ะฮะ
เจ็บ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 หลังบ้านเจ็บ
หลังบ้านฟ้ามาฟ้าเหรอ
เออ เจ็บมากโดนไปเต็มหัว
สโมกลงนะพี่
หลังบ้านเจ็บมากนะ
อุ้ยหลังรถนี่หลังรถมุมนี้
ต้อง
มักเหลืองมักเหลืองหลังรถ
ต้องลงแล้วพี่สี่สิบวิ
ลูกหมดเว้ย
ลงแล้วพี่ลงเลยลงเลยลงเลย ต้องลงแล้ว
ไปไป
ไปก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่รอได้รอได้ ยิงค้ำยิงค้ำ
อ่าเอ้ย
โอ้โห
กูมันได้เปรียบมันนะเนี่ย